สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมานําเสนอวิธีการทาทรายนะคะทรายอะไรเป็นทรายของแมวนะคะเพราะว่าปกติแล้วน้องแมวของเราเนี่ยเราจะต้องใช้ทรายนะคะในการที่จะอุจระปัสวะนะคะดังนั้นเราก็มีวิธีการทําง่ายนะคะคือถ้าเราไปซื้อเอาบางทีมันก็จะค่อนข้างราคาแพงถ้าเกิดว่าเรามีแมวหลายตัวเนี่ยนะคะกราจะเป็นปัญหาว่าถ้าเราต้องเปลี่ยนทรายกันบ่อยๆเลยเนี่ยเราเสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะเยอะ เนี่ยก็ไปได้ดูสูตรมานะคะตามพันทิปแล้วก็หลายๆที่นะคะวันนี้ก็เลยจะลองมาทําเองนะคะามาดูวิธีการทําเลยนะคะขั้นตอนที่1นนะคะเรากา็ต้องเตรียมอุปรกรณ์ก่อนแน่นอนนะคะอ,อันนี้เป็นกระดาษนะคะรีไซเคิลซึ่งอาจจะเป็นพวกกระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้นะคะกระดาษอะไรก็ได้ที่เราไม่ใช้แล้วนะคะเราก็มีส่วนของตัวนี้นะคะอันนี้ก็คือผงฟูนะคะเบกกิ้งโซดานะคะเอายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะตัวนี้ก็คือน้ํายาล้างถ้วยนี่เองนะคะน้ํายาล้างจานนะคะก็ここจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะเตรียมไว้นะคะส่วนตัวนี้ก็คือน้ํานะคะอันนี้เป็นน้ําอุ่นนะคะซึ่งน้ําอุ่นเนี้ยเราจะใช้แช่นะคะหลังจากที่เราฉีกกระดาษแล้วดังนั้นการที่เราจะทําให้มันเป็นทรายได้นะคะกระดาษเราต้องฉีกให้มันเป็นชิ้นส่วนเล็กๆอันนี้เราก็จะมีที่เราเตรียมไว้นะคะเดี๋ยวเลือกลวก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้จะเป็นกระดาษที่ฉีกแล้วนะคะค่ะตัวกระดาษเนี่ยเราจะต้องฉีกให้มันละเอียดนะคะก็ถ้าอยากให้ได้เม็ดค่อนข้างละเอียดฉีกให้ละเอียดมากกว่านี้อีกนะคะตัวนี้ก็อาจจะมีที่ต้องฉีกเพิ่มนะคะเมื่อเราได้กระดาษอันนี้เราจะใช้แล้วแต่เรานะคะว่าอยากได้ปริมาณทรายเยอะหรือเท่าไหร่ก็ตามนะคะก็ลองดู บางคนก็ใช้กันไกรตัดนะคะม้วนๆกระดาษแล้วก็ใช้กันไกตัดให้ละเอียดก็ได้นะคะถ้าสีมันอาจจะช้านะคะก็ตรงนี้นะคะเราก็จะเอากระดาษพวกนี้นะคะอันนี้ประมาณครึ่งตะกร้านะคะเอามาใส่ในถังน้ําเมื่อกี้ค่ะถังน้ํานี้เป็นน้ําอุ่นนะคะซึ่งน้ําอุ่นเนี่ยก็ง่ายๆเลยะคะ่ะเปิดจากฝักบ,บัวนะคะที่เป็นน้ําอุ่นอยู่แล้วนะคะก็ เอากระดาษลงไปเลยนะคะยัดกระดาษลงไปโดยกระดาษเหล่านี้นะคะเราจะแช่ไว้สิบห้านาทีนะคะไม่ได้แช่แต่น้ำอุ่นอย่างเดียวนะคะเราต้องผสมน้ำยาล้างจานลงไปด้วยนะคะขอยัดกระดาษลงไปให้เต็มก่อนนะคะ ะะแล้วเราก็เติมน้ำยาล้างจานลงไปนะคะจากนั้นทิ้งไว้15นาทีนะคะอันนี้อย่าลืมคนให้ทั่วนะคะทิ้งไว้สัก15นาทีแล้วเรามาดูกันนะคะโอเคค่ะนี่ก็ผ่านไป15นาทีแล้วนะคะเราก็นำกระดาษที่เราแช่ไว้ในน้ำยา ้วยน,น,นะคะมาล้างออกให้สะอาดคือเราจะต้องล้างน้ำยาล้าง้วยน,นะคะกให้สะอาดโดยอาจจะแม่ค่ะเทใส่ตะกร้าแล้วก็นําน้ํานะคะล้างเลยเอาน้ำนะคะจนกว่าความลื่นนะคะของน้ำยาล้าง้วยจะออกไปตอนที่เราคทออกนะคะสังเกตเห็นแบบอย่างหนึ่งก็คือสีของหมึกนะคะความเชื่อมของกระดาษนะคะจออะละลายออกไปจากน้ำยาล้าง้วยน,นะคะขั้นตอนี้จะทำให้กระดาษสะอาด ขึ้นนะคะหลังจากที่ถ้าเราล้างสาดแล้วลนเราจะไม่เราจะทิ้งไว้ให้มันหมาดนะคะประมาณพักหนึ่งก็ดูว่าถ้าสระสะอาดแล้วนะคะเราวถึงจะทำในขั้นตอนต่อไปนะคะตัดแบ่ต่อแยดล้างกันนะคะคราวนี้นะคะถ้าเราล้างสาดแล้วเนี่ยเราก็จะทําให้มันหมาดนะคะการทาให้มันหมาดเนี่ยนอกจากที่จะทิ้งไว้อย่างเดียวนะคะเราจะเห็นว่าน้ําจะค้างอยู่เยอะมากถ้าเกิดว่าตะแกรงของเราด้านล่าง มันไม่โปร่งพอนะคะเราต้องใช้มือของเราในช่วยขยำนะคะเพื่อไล่น้ำออกไปนะคะก็พยายามขยำเยอะๆนะคะให้น้ำออกไปให้มากที่สุดหลังจากนั้นนะคะเราจะเห็นว่าตัวนี้จะเป็นผงปูนะคะเราเอาผงปูนะคะมาใส่กับกระดาษนะคะที่ค่อนข้างจะหมาดแล้วอันนี้ที่มันหมาดได้เนี่ยก็ไม่ใช่แค่ถึงนธรรมดานะคะคือต้องใช้มือบีบบีบเหมือนกับที่เราซักผ้านะคะ เดี๋ยวเราจะลองผสมไฟงูุ้งไว้ที่ละหน่อยนะคะแล้วก็เราก็จะใช้การคนเข้ากันด้วยมือน,นะครเติมเรื่อยๆนะคะ ก็เราจะขยี้แบบนี้นะคะเ,เติมผงฟูแล้วก็ขยี้แบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทัง่งมันค่อนข้างจะจับตัวเป็นก้อนเล็กๆนะคะเดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่ามันจะจับตัวเป็นก้อนเล็กยังไงบ้างค่ะนี่ก็เป็นสภาพของอ่า ลังจากที่เราผสมผงฟูเข้าไปนะคะในช่วงที่เราคนเนี่ยก็จากเมื่อกี้ที่จับ,จบเวลาดูก็ใช้เวลาคือมันจะเสียเวลาตรงที่ว่าบางทีบางชิ้นมันใหญ่อะคะ่ะเราก็ต้องมาฉีกให้มันเล็กนิดนึงแต่ถ้าไม่ไช่วยซีเรียสเรื่องความขนาดที่มันแบบไม่แตกกันอย่างนี้นะคะเราก็ปล่อยมันไปได้เลยนะคะก็หลังจากนี้นะคะก็เราจะนำตรงนี้นะคะที่ลองจับดูจะค่อนข้างละเอียดละเอียดนะคะนำตรงนี้นะคะ ไปใส่ตะแกงนะคะแล้วเราก็จะตากแดดไว้นะคะพึ่งแดดเอาไว้ก็ใช้เวลาเยะเวลาประมาณหาแล้วลองดูะคะ่ะว่าถ้าวันไหนมีแดดจ,จัดเนี่ยบางทีถ้าเรากระจายออกดีๆวันเดียวก็แห้งแล้วอะคะ่ะแต่ว่าถ้าวันไหนค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีแสงแดดก็อาจจะช้านิดนึงนะคะเนี่ยค่ะเบื้องต้นก่อนที่จะนำไปตากแดดนะคะพึ่งแดดนะคะก็จะมีลักษณะค่อนข้างตอนนี้ก็เกือบ,บจะแห้งแต่ว่าถ้าโดนแสงเข้าไปก็คงจะ เสร็จตัวดีขึ้นกว่านี้นะคะเดีย๋ยวว่าคอยดูหลังจากที่ผึ่งแดดแล้วจะเป็นยังไงนะคะค่ะก็เสร็จแล้วนะคะทรายแมวหลังจากที่เราได้เอาไปผึ่งแดดนะคะเรียบร้อยแล้วอันนี้จะค่อนข้างจะดูะเม็ดใหญ่นะคะกะ็ถ้าเกิดเราฉีกให้เล็กกว่าน,นี้ก็จะเล็กขึ้นนะคะผมปูที่เราใช้ไปก็ประมาณ1นึ่ส่วนสองส่วนสามนะคะของถุงที่เราเห็นนะคะก็ได้ออกมาประมาณนี้ซึ่งอาจจะยัง ไม่เพียงพอนะคะเราอาจจะต้องเพิ่มปริมาณมากกว่านี้สําหรับแมวในหนึ่งตัวนะคะค่ะแมวนะคะมีกระชาค่ะใายแมวค่ะค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ